Harmonic Pattern จริงๆมีแค่ 4 แบบ
หนึ่งสองสามสี่ อ๋อ
Type 1 Type 2 Type 3 มีแค่นั้น มีแค่นี้จริงๆกับแล้วก็
ขึ้นกับลง
bearish กับ bullish
อ่า
แค่นั้น
สอง type ใหญ่
ก็เลยมี 8 แบบ
อืม
แต่ว่าในแต่ละแบบก็จะมีชื่อเรียกต่างกันไปตามสัดส่วนของ Fibonacci
อ๋อแบ่งโดยสัดส่วนฟิโบ
ซึ่ งจริงๆอ่ะคุณต้องจำชื่อ pattern ไหม
เออไม่ต้องก็ได้
มีประโยชน์กับการเทรดปะไม่มี บางทีผมก็จำชื่อไม่ได้ pattern นี้ แต่ผมรู้แต่ว่า อ๋อ มันได้งี้งี้อ๋อ ตีเป้าอยู่นี่แหละ 88.6
หมายถึงว่าพี่ปุยใช้ fibonacci ในการแยก category มันออก
อือฮึ
ไม่โดยที่ไม่ต้องสนใจชื่อ
ชื่อเอาไว้เรียกให้มันเท่ๆ ให้คนที่ไม่รู้เรื่องทำสับสนไปงั้นนะ
เยี่ยมเลยครับพี่
เวลาโพสแล้ว โอ้นี่ shark pattern ดูไม่โหไม่โคตรขลังเลย
อืม เฮ้ยปกติเขาเรียกเป็นชื่ออย่างนี้คือให้ทำให้มันง่ายเลย
จริง ทำให้มันขลัง จริงจริงใช้ในการเทรดไหมไม่ได้ใช้
เออ
เรารู้แต่ว่า อ๋อ มีลงมางี้แล้วเด้งสัดส่วนเท่านี้ แล้วถอย เรารู้แล้ว อ๋อ เป้าตรงนี้ แค่นี้แต่บางทีชื่อจำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
บางทีถามพี่ปุ้ยครับ pattern ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด reference ก่อนนะ
เออ
เป็นอย่างนั้นจริงๆสี่ type สี่ type ดูไงครับ เอาง่ายๆนะ x มา a ในรูปเนี่ย ทุกรูป x มา a จะอยู่ด้านซ้ายมือของคุณ
อ่า
เอาดูข้างบนก่อนนะ ดู bearish type ข้างบนก่อนนะ x มา a จะอยู่ด้านซ้ายมือของคุณ แล้วมันเด้งขึ้นไป B C D
อืม
เห็นไหมครับ มันเด้งขึ้นไป B C D type หนึ่งเนี่ย ก้นมันสั้น ปีกมันก็สั้น
ก้นมันสั้นปีกมันก็สั้น
จุด C กับจุด D
อ๋อ
อยู่ในระยะ range ของ XA ก้นสั้น ปีกสั้น
โอเค
เห็นไหม type 2เนี่ย ก้นสั้นแต่ปีกมันยื่น
อ่าดีจุดดียาวหน่อย
จุด D break high D dog break X แต่ก้นสั้น C ยก เห็นไหม แล้วคราวนี้เนี่ย type 3 type 4คุณก็นึกออกแล้ว มันก็เบ้ไปตาม X A เหลืออะไรอ่ะ เมื่อกี้ก้นยกสองสอง type หนึ่ง type สองเนี่ยก้นยกหมดถูกไหม type 3 type 4เป็นครับ
ก็
ก้นยื่น
คน
ก้นยื่น แต่ type 3เนี่ยปีกสั้น
อ๋อ
type 4เนี่ยก้นก็ยื่นปีกก็ยาว มันมีแค่4 type แต่มันมีชื่อเรียกเป็น type แต่ละอันตามสัดส่วนของจุด C และจุด D dog ที่มันยื่นไม่เท่ากัน อ๋อ ไอ้นี่ยื่นเยอะเป็น crab อ๋อ ไอ้นี่ยื่นสั้นเป็น
อืม
butterfly อะไรอย่างเงี้ย อย่างดูคุณดู type 2 type 2เนี่ยก้นจุด C ยก แต่ว่า D dog ยื่นถูกปะ
ถูก
ถ้า D dog แค่ 127.2 หรือ 138.2 ตี extend จาก XA ขึ้นไปนะ คุณเอาจุดศูนย์ไว้ที่ A ข้างล่าง จุดร้อยไว้ที่ X คุณจะได้เส้น 127.2 138.2 161.8 อยู่ข้างบนถูกไหม ถ้าจุด D dog จบแค่ 127.2 ไม่เกิน 138.2 เรียก butterfly
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งข้าม 138.2 คุณรู้อยู่เลยว่า เป้าหน้า 161.8 แน่ๆ เปลี่ยนชื่อเป็น crab แค่นั้น
อ๋อ
แค่นั้นเอง
เออ ในนี้ก็มีบอก
คอนเซ็ปต์มีแค่นี้ ไม่ต้องไปท่อง ผมก็ไม่ท่อง บางทีอย่าถาม ผมลืม
แล้วอย่างนี้เวลาเอาอย่าง butterfly กับ crab หรือ deep crab อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่แล้ว ตอนที่ลงมาจาก D เนี่ย มันจะเท่ากันไหมทั้งสอง pattern นี้
เท่า
เท่ากันอยู่ดีเออ
เท่า เท่าไม่ใช่แง่ในแง่ของราคานะ แต่เท่าในแง่ของสัดส่วน คือมันจากจุด C ไปจุด D dog
อ่า
ยาวเท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
แต่ลง ต้องลงยาวกว่า 38.2 และเป้าคือ 61.8
ของ CD
ของ CD
อืม เหมือนกันในเรื่องระยะทั้งคู่
ถูกต้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือพอถึงเวลาปั๊บมันก็จะเอาไป combine ความรู้เขาด้วยกัน แต่คราวนี้เนี่ยไอ้ pattern พวกเนี้ย แรกๆอ่ะ งง คุณต้องปริ้นใบเนี้ย แปะผนังไว้
อืม
มันจะเป็น reference ไง
ไม่ได้ละพี่ที่บ้านเต็ม ตอนนี้ A B C D เต็มผนังเลย
ที่บ้านตอนนี้มี A B C อยู่
A B C เต็มผนังเลยพี่
ใช่ไหมต้องเอาออกเอาออกเอาออก
ถึง
ต้องเอานี้ไปแปะแทนเป็น X A B C D
แล้ววอเตอร์จะรู้ไหมเนี่ย
แล้วอันนี้คือ basic มี 4 type นะครับ Harmonic Trading แบบ Advanced คือหลังๆ คุณจะเริ่มไม่ต้องท่อง pattern คุณจะเริ่มตีแล้ว อ๋อ ตรงนี้นี่คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองว่า อ๋อเป้านี้
อ่า
เป้านี้ เป้านี้
เอามันจะคล่องขึ้น
มันจะคล่องขึ้น
ครับ
ซึ่งจริงๆ เนี่ย ในใครที่เอาไปเข้าอินเทอร์เน็ต แล้ว search คุณอาจจะได้เห็นภาพคล้ายๆ อย่างเงี้ย แต่อันนี้ผมไม่ได้เอาภาพนั้นเข้ามา 100%ผมเอามาแก้ ด้วย Photoshop
ฮะเอาอีกแล้ว
<laughs> เอามาแก้ด้วย Photoshop อ๋อให้มันง่ายขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้น ใครไปโหลดในเน็ตมาคุณจะได้อีกรูปหนึ่งที่รายละเอียดเยอะกว่านี้อีก
โอ้โห
เพราะเขาได้ใส่ Advanced ข้อมูลแบบ Advanced เข้าไปด้วย
เช่นอะไรพี่
คือข้อมูลคือตอนนี้คุณเห็นว่ามันจะมีอยู่
แค่สัดส่วน Fibo อ่ะ
Fibo 4แบบ
อ่าฮะ
ถูกไหมแล้วก็จะมีสัดส่วนว่า อันนี้ยาวเท่าเรียกชื่อนี้ อันนี้สั้นเรียกชื่อนี้
ครับ
ครับ แต่จริงๆในแง่ของ Harmonic Advanced เนี่ย มันมี Mirror Pattern
ฮะ แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องจำเยอะขึ้นเหรอพี่
ไม่ต้องจำ Mirror Pattern
ก็กลับด้าน
กลับด้าน เหมือนคุณเอาไอ้ pattern นี้ไปส่องกระจก
อ๋อ
คือแทนที่จะเกิด x แล้วมา A B C D ใช่ป่ะ
ครับ
มัน D dog กลายเป็น x อะแล้ว x กลายเป็น
D dog กลายเป็น X
D dog มันสลับกัน มันไปเริ่มข้างขวาก่อน แล้วก็เด้งสัดส่วนอย่างนี้กลับมา มันก็เลยกลายเป็น ตอนนี้คุณได้กี่ pattern อะไม่รู้อะคุณก็เบิ้ลเข้าไปอีกเท่าตัวเป็น
แปด
Mirror Pattern
แล้วตอนเรียนต้องเอากระจกมาไหมพี่
เออ นั่นดิ
จะได้แบบว่าเออกลับได้
ไม่หรอก คือถึงเวลาจริง ๆ แล้วอะไอ้ Mirror Pattern พวกเนี้ย คุณไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ปวดหัว ไม่ต้องไปจำมัน คุณเข้าใจ logic มันก่อน
อ่าฮะ
แล้วถึงเวลาตีตีไปเอง แล้วเดี๋ยวมันได้เองเพราะเอาเข้าจริงๆนะ เวลาคุณตี Harmonic Pattern เนี่ย คุณตี Fibo แค่ 2 ชุด
อืม X มา A
X มา A
ครับแล้วก็
B มา C
ครับ
หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ตี retrace X มา A
ถูกหรือเปล่า
แล้วก็ตี retrace B มา C
B
สองชุด
มา C
แล้ว cross กัน
อ๋อ เพื่อดูว่า B D dog จะไปตรงไหน
ใช่ แล้วพอคุณได้
อ่า
D dog คุณก็ตี retrace D dog มา C เพื่อหาเป้า
แล้วเราไม่ต้องดู X มา A แล้วดูเทียบกับ D ด้วยเหรอครับพี่หรือว่าเราก็ตีอยู่แล้วเราก็ตีเส้นเอาไว้ไม่เกินนี้ไม่เกินนี้
กะด้วยตาก็รู้
อ๋อกาด้วยตา
คืออันนี้จะเป็นอันหนึ่งแล้วก็คราวนี้เนี่ย หลายคนอาจจะถามผมว่า
อ๋อ
เอ๊ะแล้วเนี่ย PTTGC Weekly Chart
Weekly
Harmonic Pattern อยู่ตรงไหน